ไก่ไก่ เสียงไก่ ตื่นนอนหรือยังคะ
ตื่นนอนแล้วค่ะ
ตื่นนานหรือยังคะ
ตื่นนอนแล้ว
ทำไมหน้ายังบูดอยู่เลย น้องไม่ได้ล้างหน้าใช่ไหม
ล้างหน้า
นะ <laughs> ล้างหน้ายัง ดูนี่สิเปียกไหม โอ้นั่งได้นั่งได้
นี่มันมี
เปียกไหม เปียกใช่ไหม เปียกเต็มเลยลูกลงไม่ได้ มาลงนี่เปียกเปียกหมดเลย เดินเล่นเอาเดินเล่นเอา
โอ้ยเรื่องนั่งหนูลง อ้าว
หอมด้วยหอม หอมอีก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 หอมหอม
อะไร เดี๋ยวมาใหม่นะคะ
เดี๋ยวมาใหม่ฮะเอามาอีกครั้งหนึ่งเร็ว
ก็ไปอยู่
ฮะ
ไม่เปียกเลย
เดินขึ้นแล้วลงนี่ ค่อยๆเดินนะเปียกนะ
น้ำมันน้ำเลยเนาะ
ใช่ น้ำเปียก รี่สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ไม่ใช่ตอรี่ อันนี้เอาป่ะ
ไม่เอา
ยังไม่เอาใช่ไหมเอายังไม่หิว เดี๋ยวมีนี่ด้วย หกหรือเปล่าเนี่ย จะปิดฝาดีเลยเนี่ย เกือบหก ไปร้อนแล้วนี่แดดมาแล้วกลับบ้านดีกว่ากี่โมงแล้วเนี่ย โอ้ย4 โมงแล้ว เข้าบ้าน
เออ
อร่อยไหม
เออค่ะ
นี่มันอะไรเนี่ยลูก
มันโตดีนะ
เรียกสตรอเบอรี่ใช่ไหมลูกสตรอเบอรี่ทำไมหนูเรียกตอรี่ใช่ไหมตอรี่แล้วกลับเลยนะกลับบ้านเลยนะกินนี้เสร็จ กลับเลยไหม กลับ จะได้ไปกินข้าวอาบน้ำ มียาคูด้วยโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยยาคู กินอันนี้อยู่ใช่ไหม ตอนนี้
กิน
อร่อยไหมล่ะ
อร่อย
อร่อยมากเลยเนาะ
กิน
เดี๋ยว อ๋อไม่เปียกใช่ไหมไม่เปียกขึ้นเลย
มันมีหนังคาอยู่
อ๋อมีหลังคาอยู่เนาะน้องรู้เลยว่ามีหลังคาอยู่ โอ้โหนั่งสบายจังเลย นั่งสบายจังเลย นอนได้ด้วย <laughs> นอนได้ด้วย สนุกไหมลูก
สนุกค่ะ
อ๋อสนุกลงแล้วสนุก
เนี่ยมันยาว
แย่ไปหมดเลย
เยอะแยะไปหมดเลยหัวทิ้งเลยแม่
คนนี้แล้วจะอ้วนไหวไหมเนี่ย จะไม่อ้วนไหวไหมเนี่ย น้องจะอ้วนไหมเนี่ย แล้วน้องอยากอ้วนไหมลูก น้องอยากอ้วนไหม
เห็นท้องหนูแล้ว เห็นท้องแล้ว ตรงนี้ได้ไหมนู่นตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้
ได้เหรอ
ได้ลองเข้าไปดู จับดูก่อนนะ
ไม่เปียก
เปียกไหมเอาขึ้น ถ้าเปียกขึ้น ขึ้นค่อยๆขึ้น
ยายจะ
คนนี้ได้เล่นด้วย
มีขนมด้วยนะ
ขนมก็มีเยอะด้วยนมก็มีเยอะด้วยนมเปรี้ยวก็มีอีก
ขนม น้ำเปรี้ยวมีอีกนะ
มีนมเปรี้ยวอีกโอ้โห
มี
มีกระโตะมาแล้ววันนี้
เอ อกระโตะ
ก็เลยไปกินน้ำนุ่น
นี่ก็ดีแล้วกินเยอะก็
กินเยอะ
ไอ้อ้วนมากก็กลัวเบาหวาน
อ้วนอ้วน ไหน ไหนมาดูที่อร่อยไหมบอกยายดิ บอกยายดิอร่อยไหม อร่อย วันนี้ไม่มีที่เที่ยวเลยน้องไม่มีที่เที่ยวเลยน้ำเปียกหมดเลยนะลูก สนามเด็กเล่นเปียกหมดเลยต้องมานั่งอยู่กับป๋าแม็กเนี่ย มาให้จิ้มตาไปนั่ง นั่นน่ะนั่งกินตรงนี้ก่อน นั่งนี้นั่งนี้ เก็บมาวาง ตานั่นฮะ ได้เอาให้ยายแบ่งยาย
โอ้ยยายไม่กินหรอก
แบ่งยาย
ยายไม่กินหรอกยายเจียยายเจีย
มัมมัม มัมยังไงมัมไงอร่อยไหมทำไงอร่อย
เอานี่นี่นี่
อร่อยไหม
นี่นี่ จำปาก โอ้ย ตลก